ยี่สิบสามใช่ไหมยี่สิบสี่ยี่สิบห้าเอ๊ะใกล้ยี่สิบห้าแล้วมันต้องมีของขวัญนี่หว่า
คุณใหม่คุณยายใหม่จะให้ดิฉันเหรอคะ
เอ้า
อืม
ดิฉันรอของขวัญจากคุณเลยเห็นหนูต้องมีของขวัญ
อุ๊ยตายแล้ว <laughs> พี่โอคะน้องเป็นผู้น้อยกำลังนั่งนับอยู่เอ๊ะนี่มันใกล้ปีใหม่แล้วคุณผู้ชมพอพูดถึงเรื่องเที่ยวเที่ยวก็เอ๊ะมันต้องมีของขวัญปะพี่เป้ปีนี้เราต้องหาซื้อของขวัญแล้วนะพี่
ค่ะ เออ
นะ
เป้เตรียมยังให้ผู้จัดอะพี่นัทเอาเหรอ
ยังเลยอะยังเลย เอาอย่างงี้อย่างงี้ท่านผู้ชมของขวัญเนี่ยที่เราจะนำมาเล่านะครับท่านผู้ชม
อืมยังเลยอะ
ค่ะ
มันต้องถูกและดี แล้วของของต้องมีคุณภาพ
เออใช่
อาใช่
ใช่
แล้วของที่ไม่ใช่แบบว่า โอ้ทั่วไป
อืม
ต้องไปงานนี้ครับท่านผู้ชมฮะกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศนี่เข้าเรื่องจนได้เห็นไหม
ค่ะ อืม อืม
ตรงข้ามศาลอาญาถนนรัชดาภิเษกครับท่านผู้ชมฮะเพราะว่างานเนี่ยเขารวบรวมสินค้าไทยคุณภาพส่งออก
<chuckles> ค่ะ อืม
ใครที่ชอบไปช้อปปิ้งที่นี่ก็จะรู้อยู่แล้วล่ะนะฮะว่าเขาจะมีสินค้าจากผู้ประกอบการที่ส่งออกอ่ะเอาของมาขายในราคาแบบ sale sale เลยอ่ะ
อืม
โอ้
ตื่นเต้นเลย
แบบ
พอเซลล์ตื่นเต้นเลย
ลดราคานะฮะท่านผู้ชมฮะมีมาจากผู้ผลิตโดยตรงเลยนี่หนาวหนาวเห็นไหมซื้อขนมซื้อกันหนาว
มีเสื้อกันหนาวด้วยของโปรดคุณเลยยายไหมเซลล์
เออใช่ เออ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
เออ
up
ของเซลล์
นี่ไม่ใช่แค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
นี่
คือปกตินะก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
แต่ถ้าแบบว่าบางเจ้าเขาเซลล์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ
อุ๊ยตายแล้วคุณเป้ไม่ต้องยายไหมแล้วดิฉันก็อยากไปอุ๊ย
อืม
แล้วดูสิ
เมื่อกี้เห็นมีของรับประทานด้วยอะ
เออ
ของกิน
หมูทงหมูทอดดูสิ
ข้าว
โอ้โห
คุณดิฉันหิวเลยอะ
อุ๊ย
สมุนไพรอะไรมีเพียบเพราะว่าเป็นสินค้าชุมชนโอท็อปห้าดาวก็มีมาออกบูธเหมือนกัน
โอ้โฮ
อ่าด
ท่านผู้ชมฮะ
ค่ะ
ี
โอ้โหนี่เอาให้ดู
นี่มีทุกสิ่งโซฟารองเท้า
เยอะนะ
มีทุกอย่างให้เลือกสรร
สิบ วันสิบสี่ใช่ไหมเขาเริ่มแต่สิบสี่เนาะถึงเมื่อไหร่นะคะยี่สิบเจ็ดไหมคะถ้าจำไม่ผิด
ค่ะ คุณยายไหมจะขึ้นบ้านใหม่นี่เขามี
เอ
เออ
ของแต่งบ้านด้วย
อ
อุ๊ยพี่โออย่าลืมให้น้องนะน้องจะขึ้น
ได้ค่ะดิฉันจะซื้อแจกันพร้อมดอกไม้ให้วางบนโต๊ะ
<laughs> อ่าได้อันนี้เลิศอยู่อ่า
อื มเอาเป็นว่าฟังเสียงของคนที่เขาไปขายของหน่อยไหม
ดีค่ะ
เออว่ามีอะไรน่าสนใจเออไปฟังกันครับ
ค่ะ
ไฮไลท์ของเราก็คือตัวทับทิมของเราก็คือตรงนี้ถ้าใครมากรมส่งออกก็จะต้องเห็นร้านเราเป็นร้านแรก ก็คือเราจะมีทับทิมที่สวยที่สุด แล้วตอนนี้บอกได้เลยว่าหายากที่สุดแล้ว อยากเชิญชวนมาชมสินค้าส่งออกของเราคุณภาพดี นะคะของเป็นของขวัญปีใหม่ จัดวันที่ สิบสี่ ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวานี้รอบแรกนะคะ แล้วเราก็จะจัดต่อไปเรื่อยๆนะคะ ลูกค้าก็สามารถมาเดินชมสินค้าได้ ทุกๆรอบงาน เดี๋ยวเราจะมี message แจ้งลูกค้านะคะ ว่ามีงานวันไหนบ้างอะไรบ้างอย่างนี้ค่ะมากันเยอะๆนะคะ สินค้าปีใหม่ของเราลดมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ใครยังไม่มีเชิญชวนค่ะ
ครับในส่วนของกระเป๋าเราก็จะมีกระเป๋าสตางค์เข็มขัด เครื่องหนังกระเป๋าหนังคุณภาพ ลด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับลดจากไหนครับ ราคาเต็มจากราคาห้างสรรพสินค้าชั้นนำนะครับ ให้มาช็อปสินค้าคุณภาพในราคามิตรภาพนะครับ ของแท้ของจริงของคุณภาพนะครับ กับการรับประกันสินค้าทุกตัวถึง สิบ ปีเต็มนะครับผมอัลติโมแบรนด์ไทยนะครับสู่แบรนด์โลกนะครับ สินค้าประเทศไทยส่งออกต่างประเทศนะครับ เชิญมาในงานนี้นะครับ คุณจะได้สินค้าคุณภาพแจกของขวัญปีใหม่ให้ลูกค้านะครับ คนให้ก็ ก็มีความสุขคนรับก็จะมีความสุขประทับใจทั้งคนให้และคนรับนะครับนะครับ อยากให้มาช็อปกันเยอะๆนะครับในงานของขวัญปีใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ คุณจะได้สินค้าคุณภาพในราคาไม่ใช่โรงงานนะครับ ราคาถูกกว่าโรงงานนะครับผม
ก็เราจะเห็นรูปภาพพวกนี้หรือว่างานฝังไม้พวกนี้อยู่ตามพวกโรงแรมหรูๆของอิตาลีในมิลานหรือในโรมประประมาณนี้ฮะแล้วก็พวก งานที่เรามีเนี่ยณตอนนี้เนี่ยเป็นงานที่เป็นภาพที่ถูกสั่งมาแล้วทีนี้ก็เราก็นำ เราก็ต้องผลิตให้มันมากกว่า คิว ซี ใช่ไหมฮะแล้วก็เอามาขายได้ ภาพส่วนใหญ่ที่เรามีในงานวันนี้เนี่ยจะเป็นภาพพวกงานพู่กันจีนที่เอามาทำมาเป็นลวดลาย inlay ต่างๆแล้วก็จะมีการผสมผสานกับพวกงานของประเภทยุโรปด้วยฮะอย่างณตอนนี้เนี่ยโปรโมชั่นของ ร้านค้าเราเนี่ยด้วยความที่ว่ามันเป็นสินค้าที่เอามาเซลล์เนาะในช่วงปลายปีเราก็จะมีการลดราคาให้ตามชิ้นงานแตกต่างกันไปครับผมมันสามารถเป็นของขวัญที่มัน exclusive มากๆครับเพราะว่างานไม้แต่ละชิ้นของเราที่เราฝังขึ้นมามัน handmade แล้วเราก็ใช้ไม้แต่ละสีแต่ละลวดลายที่จะประดิษฐ์ประดอยขึ้นมามันเป็นรูปภาพรูปภาพหนึ่งได้เนี่ย จะต้องเป็นไม้ที่ไม่เหมือนกันเลย ไม้สีแดงก็จะต้องเป็นไม้สีแดงที่มีลวดลายเฉพาะเฉพาะเฉพาะฉะนั้นรูปแต่ละรูปเนี่ยไม่เหมือนกันทำให้มันเป็นของขวัญปลายปีหรือของขวัญคริสต์มาสหรือของขวัญขึ้นบ้านใหม่สำหรับงานตกแต่งภายในได้เหมาะสมมากๆเลยครับผม
ต้องเปลี่ยนนะ
<chuckles> อะ ครึกครื้นกันไปค่ะ งานแบบนี้
เอ อ นี่ร้านเนี่ยท่านผู้ชมน่าสนใจนะ คืองานศิลปะแบบเนี้ยเราไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะ
อืม
ค่ะ
อืม
เพราะเขาบอกว่าเขาเป็นเจ้าเดียวในไทยเลยนะฮะ Wood Inlay เนี่ยนะ
ค่ะ
Wood Inlay เนาะ เป็นภาพศิลปะที่แกะจากไม้หลายชนิดมารวมกันนะฮะ
อืม
เกิดเป็นภาพศิลปะ
แต่คนต้องชอบงานไม้นะเนี่ย
ถูกถูกื
อ ม
นะฮะ ไม้มีทั้งไทยแล้วก็นำเข้าด้วยนะครับ เป็นไม้หายากนะ
อืม ค่ะ
นะต่อภาพเนี่ยเขาใช้เวลาทำเฉลี่ยประมาณ สามถึงสี่ สัปดาห์เลยนะครับท่านผู้ชมเนี่ยที่เราเห็นเนี่ย
สวยมากอะคุณ
มันคือไม้มาต่อต่อต่อประกอบ
คือ คือเหมือนจริงมากเลยนะ
ถูกสวยมาก
อืม
สวยมากงดงามมาก
ครับท่านผู้ชมแล้ว อารมณ์เหมือนแบบแกะเป็นภาพต่างๆนะครับท่านผู้ชมครับนี่
ค่ะ